มีชัดอยู่ครับ บ่าวนนท์สิไลฟ์สดฮอดช่วงหัวหน้าโชว์แล้ว แล้วก็บ่าวนนท์ก็สิจบไลฟ์ไปนอนนะครับ เพราะว่าพรุ่งเดินทางต่อนะครับ เพราะว่าบ่าวนนท์ก็ต้องจ่ายกับตลาด บ่าวนนท์เฮ็ดหลายอย่าง มื้อเช้านี่ก็เอาปัจจัย เอาน้ำค่าไฟไปถวายหลวงพ่อ ออกมาทีหลังหมู่พร้อม มื้อเช้านี่เดินตลาดวิเชียรบุรี บ่าวนนท์เฮ็ดงานหลายอย่าง ถ้าบ่เจอบ่าวนนท์ก็ฝากอีอ้วนไว้ก็ได้แม่อยู่ครัว ถ้าบ่าวนนท์หลับแล้ว สนามมื้อนี้ โอ้ย อ่อนซ้อนแม่ เด้าลงไปเด้อ มื้อแลงผู้มักเด้า ฟ้อนลงไปแม่ เนาะ เกิดมาชาติเดียว บ่รู้ว่าชาติหน้าสิได้พบพ้อหมอลำบ่ ชาติตายไปจักสิได้เป็นหยัง พระพุทธเจ้าก็ยังบอกบ่รู้นะครับ ฉะนั้นนะครับ มื้อแลงมาม่วน โอป้า สนามแม่อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน เบิ่งพุ้นแม่ มีฮอดโต๊ะจีน คาลานขาย ที่จอดรถอยู่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังตลาด แม่เลี้ยวเข้ามาปุ๊บก็เป็นลานจอดรถเลย สำหรับอีแม่ที่เอารถมานะครับ ก็บ่ยาก ฝั่งนี้ก็มีนะครับ สนามเป็นโรงเรียนประถมครับ แต่สนามแบบกว้างบักคักเลยอะ เครื่องบิน 10 ลำจอดเบิด จอดก็บ่เต็มแหม สวัสดีแม่ภคพรลึกทะเลครับ มื้อนี้สนามโรงเรียนบ้านทุ่งใหญ่นะครับ ตำบลท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ มื้อนี้มาพร้อมกับหัวหน้าบอยศิริชัย น้องกาฟิล น้องแมงโก้ แล้วก็น้องแพรวานะครับ น้องน้ำมนต์บ่ทันได้มา พุ้นล่ะไปลำเลาะๆ ร้อยเอ็ดจั่งได้มา โอ้ ป้า สนามแหม นี่เบิ่ง โอ้ ป้าด มีฮอดผ้าห่มมาจองเอาแม่ พี่ มีฮอดหมอน ป๊าด ปืนหำใหญ่เพิ่นว่า ป๊าด เอาที่นอนมาปูถ่าเลยอะ เจ้าคิดเบิ่งแม่ๆ เอาซ่อนพี่น้องเด้เนาะ อันนี้มะปรางทุ่งใหญ่ เอา ป๊าด แม่ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน พี่น้องบ้านทุ่งใหญ่ไหม นี่ อันนี้ของเจ้าภาพ อุ้ย เจ้าภาพเขาก็ปู นี่ทีมงานเจ้าภาพ แม่หมูแดง ลบ โอ้ ลูกสาวเจ้าอาวาส ว้า ว่าลูกสาวเจ้าอาวาสไหม แม่สาวยอดมงคล แม่เหมาเป็นเดือน แต่แม่เป็นหยังบ่ได้เบิ่งแม่นบ่ เพิ่นสิส่งลิงก์ให้แม่ แม่เข้าไปเบิ่งเด้อ ในลิงก์จะเขียนไว้ทั้งหมดพีครับ แม่ต้องกดเข้าร่วมกลุ่มให้เบิดทุกกลุ่มครับ นะครับ เพราะว่า มันจะมีลิงก์ในแต่ละกลุ่มบ่แม่นว่ากดอันเดียวเบิงสี่รอบได้แม่ มันจะมีลิงก์ทั้งหมด 4 ลิงก์แม่จะต้องกดให้เบิร์ดกดเข้าร่วมกลุ่มให้หมดแม่เบิงแอดมินส่งให้แล้ว แม่เข้าไปไล่เบิงว่าแม่กดเข้ากลุ่มไปนะครับ ถ้าว่ากดอันเดียวมันก็จะชมแค่ EP ที่20 21 22 23มันก็บอกขึ้นนะครับ ให้แม่เข้าไปเบิงใหม่ไปเช็คใหม่นะจ๊ะคุณแม่จ๋า จะป้าสนามมือนี่แม่แม่ อ่อนซ้อน ป้าดอ่อนซ้อนมีฮอตโรสุขามาพร้อมพุ่นนะ เนาะเอาฮอตหมอนมาเบิงแหมนะครับ ฉากติดเรียบร้อยแล้ว ฉากเสร็จหมดแล้วลมดีพร้อมมือแรงลมห่วยๆพร้อมนะมาแม่มือแรง